สรุปตัวละครพ่อหลังจากที่ได้ทดลองในไลฟ์นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ดูไม่เอ่อไม่ได้ดูไลฟ์นะครับอ่ะผมสรุปอย่างนี้ก่อนคือในไลฟ์เนี่ยเราทดสอบกันโดยเอาพ่อไปลองกับตัวละครหลายตัวมากเป็นสิบตัวเลยที่เราคิดว่ามันน่าจะแพ้และข้อสรุปได้เป็นดังนี้นะครับหนึ่งที่พ่อแพ้เดี๋ยวผมจะไล่อันดับจากแพ้ที่สุดนะครับหนึ่งซันจิครับเรียกว่าตัวพลิกโผมาเลยเนาะเพราะว่าซันจิเนี่ยเหตุผลคือซันจิทำไมรับมือพ่อได้หนึ่งซันจิตีพ่อเลือดเด้งครับสองซันจิตอนล้มลงเลือดเด้งครับสามซันจิตอนติดสถานะเลือดเด้งครับคือเลือดเด้งแม่งทุกอย่างเลยอะเรียกง่ายๆว่าฆ่าพ่อพ่อฆ่าซันจิไม่ได้เลยยิ่งตียิ่งเลือดเด้งอะเป็นประมาณนั้นนะครับซันจิเลยเป็นตัวแรกที่พ่อเกลียดที่สุดอันดับต่อมาคือแคคเกอร์นะครับเหตุผลเพราะว่าแคคเกอร์เนี่ยมันใช้ skill บิสกิตและพ่อกระเด็นเรื่อยๆอ่าพอพ่ออยู่นอกธงแล้วก็เล่นเนาะส่วนแคคเกอร์ก็ชัดเจนอยู่แล้วทุกครั้งที่ติดสถานะเลือดเด้งดังนั้นพ่อเลยเกลียดแต่ไม่เท่าซันจิเพราะซันจิล้มก็เลือดเด้งอ่าอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็เลือดเด้งตอนโจมตีด้วยส่วนบูเบิร์ตตีพ่อทีเดียว สี่สิบถึงห้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยประมาณนี้สำหรับซันจินะส่วนแคคเกอร์ก็ฆ่าพ่อได้แต่ใช้เวลาเยอะหน่อยเหมือนกับเอ่อคล้ายๆกับแม่ใหญ่อะแต่มันมันใช้เวลาเยอะกว่า <laughs> ครับมันเยอะกว่าเนาะอันดับสุดท้ายคือแชงค์ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างจากในไลฟ์ที่เล่นเนี่ยพ่อเวลแปดสิบ fix นะ fix แปดสิบพ่อเลือด หกพัน แชงค์เก็บ stack stack เต็มนะครับลดอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เอ้ย สี่พันแปดร้อย หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าแชงค์ฆ่าพ่อได้ครับจบตรงนี้นะเกลียดสุดๆแค่สามตัวเดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปไล่แต่ละตัวให้แล้วกันเนาะเพราะว่าในไลฟ์เนี่ยลองแทบทุกตัวละเดี๋ยวผมจะไล่จากตัวละคร เอ ก่อน S ยามาโตะที่ทดสอบนะครับแบบ stack เต็มใส่ทุก skill แล้วพ่อลดแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือฆ่าพ่อยากมากยากมากๆนะครับสำหรับตัว S ยามาโตะนะไปไวๆหน่อยนะครับเพราะลองแล้วส่วนเอ่อถ้าใครอยากดูไลฟ์ก็มันอยู่ในไลฟ์อ่ะเดี๋ยวผมทิ้งใต้คอมเมนต์ให้ละกันใต้ description นะครับส่วนนิกะนะครับลองทั้ง skill หนึ่ง skill หมัดลิง skill กระทืบทุกอย่างเบ็ดเสร็จรวมกันพ่อลดแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ตายถ้าสรุปง่ายๆนิกะเจอพ่อไม่ต้องยุ่งกับมันเลยเพราะฆ่าพ่อไม่ได้ส่วนแชงค์นะครับเก็บ stack เต็มเท่านั้นถึงฆ่าได้ล้มลันหนึ่งทีลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ได้เก็บ stack เลยก็ตีไปก่อนเพราะว่าไม่มีทางเลือกครับผมแชงค์ฆ่าได้นะแชงค์ฆ่าได้ส่วนตัวละครคิดรอนะครับใส่ทุก skill เหมือนตัวนิกาเลยลดที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะและไอที่พลิกล็อกกว่านั้นคือ skill ไว้พังลดแค่แบบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะของหลอดเลือดอ่ะลดแค่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน อ่ะอะประมาณเนี้ยอันเนี้ยตกใจที่สุดตกใจที่สุดอันเนี้ยคือมันไม่สนใจ def ก็จริงแต่ว่าพ่อมันมี trait ลดในส่วนของ อะไรนะลดความเสียหายครับเออมันเลยแบบโอ้โห มันก็ลดเยอะไป แบบตีไม่เข้าอ่ะอ่ะผมพูดเลย แม่ใหญ่อันเนี้ยผมไม่อยากให้เทียบนะเพราะว่า คือถ้าแม่ใหญ่เป็นสายวิ่งดึงธงพ่อดึงไม่ได้ อ่าสรุปนี้ก่อนแต่พ่อดึงธงแม่ใหญ่ไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นโล่ดังนั้นเลยไม่อยากให้เทียบนะสำหรับแม่ใหญ่ดังนั้นแม่ใหญ่เล่นได้เหมือนเดิมยืนชิวเหมือนเดิมคือพ่อมาไม่ได้ไม่ได้ทำให้แม่ใหญ่เก่งน้อยลงอ่ะนิกะด้วยนะไม่ได้ไม่ได้ทำให้นิกะกันธงไม่ได้นะเพราะพ่อก็ดึงธงนิกะไม่ได้เหมือนกันนิกะดึงไม่ได้แต่พ่อก็ดึงไม่ได้นะครับยามาโตะอันนี้พลิกโผเหมือนกันครับพลิกโผคือ กาก <laughs> เพราะว่ามันมีเกาะก็จริงแต่พ่อใช้ skill สั่น แล้ว โล่โล่เกาะมันแตกอ่ะพอแตกแล้วแม่งติดสั่นทันทีจากนั้นพ่อใช้ skill สั่นสองทีตายครับ จบไม่ต้องพูด ไม่ต้องเล่น เอ่อโหนดดำไม่อยากให้นับเพราะเป็นโล่เหมือนกันเนาะเหมือนไม่ใหญ่เหมือนนิกะนะครับแชงลองแล้ว stack เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือค่าแบบ ค่าครบแล้วอะ stack เต็มอะหนึ่งร้อยเลยอะเออประเด็นคือมาปาด พ่อนะครับปาดพ่อลดแค่ เท่าไหร่วะ พ่อเลือก หกพัน เนาะลด หนึ่งพันสองร้อย ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ ต่ำมาก พอพ่ออา stack เต็มอยู่เนาะ ให้ใช้ skill หนึ่งแล้วพ่อตีลดอีก หนึ่งพันสองร้อย เต็มที่ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะจบไม่ต้องพูดเยอะ ตีไม่เข้า โซโลโออันนี้หนักเลย อ่าให้โซโลลองใช้อาชูล่าแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเหมือนไว้เหมือนเหมือนเหมือนพังไว้เลยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำมากไคโดครับอันนี้ก็ถ้าติด boost ลงหัวพ่อทีเดียวตาย วงเล็บถ้าติด boost ถ้าไม่ติด boost ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนไม่ใหญ่นะครับแต่ถามว่าจะแย่งธงได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เซโต้ไม่นับเนาะโอเด้งไม่นับผ่านเลยลูฟี่คิงคองกันพ่อไม่ติดสั่น ดังนั้นฆ่าพ่อได้แต่แบบ มันต้องคิงคิงคองกันก่อนหนึ่งหมัดแล้วก็คิงคองกันหมัดรัวโดนครบทุกดอกฆ่าได้วงเล็บโดนครบทุกดอกแต่พ่อมันไม่ติดสั่นนะบอกแล้ว ครับต้องโดนครบทุกดอกนะถึงจะตายนะครับ เอ่ออาคาโรเจอร์ ไม่ต้องพูดนะเพราะแชง stack เต็มยังลดแค่พันสอง ไม่ต้องพูดโรเจอร์ปัดทิ้งเลยเพราะโรเจอร์มันจะเก่งกับตัวละครที่เพิ่มพารามิเตอร์มันจะตีแรงขึ้น แต่พ่อไม่มีพารามิเตอร์สักอย่าง ทำไมฆ่านิกะได้เพราะนิกะมีพารามิเตอร์เพิ่ม def มันเลยฆ่าได้ไงแต่พ่อไม่มีพอไม่มีตีไม่เข้าจบไม่ต้องพูดเยอะจบ นะครับสำหรับตัวโรเจอร์นะอันนี้คือตัว EX และตัวละครอื่นๆที่คนสงสัยว่ารับมือได้ไหมนะครับ ริวคุกิวโดนลงหัวพ่อตีไม่เข้า skill ตีไม่เข้าไม่ต้องพูดจบเพราะแชงปาดยังไม่เข้าเลยมันมันไม่เข้าจริง อุตะนะครับอุตะอุตะ skill เลือดพ่อ หกพัน เหมือนเดิม skill ตึงลดแค่ หนึ่งพัน และพ่อย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวหาย skill สองพุ่งนะครับก็คือถ้าติด boost ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ติด boost หนึ่งพันสองร้อย ครับสอง skill รวมกันลด สามสิบ สี่สิบ ประมาณ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือฆ่าพ่อไม่ได้จบเหมือนยามาโตะฆ่าพ่อไม่ได้นะครับ ตัวคิงหมัดครับอันเนี้ยสอง skill พร้อมกัน พ่อเลื่อนลดสัก สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะบอกเลยว่าลำบาก ลำบากยกเว้นติด boost ถ้าติด boost ฆ่าได้ถ้าไม่ติด boost ไม่ต้องพูด จบตรงนี้นะอ่ะตัวละครอื่นๆที่ผมนึกออกและลองกันก็ไม่น่าจะมีแล้ว ที่ลองกันนะนะอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คือโฮดี้แต่ถามผมเนี่ยมันตีแรงก็จริง แรงก็จริงแต่ผมเชื่อว่าไม่ตาย ส่วนตัวเชื่อว่าไม่ตายเหตุผลเพราะว่า เอ่อซันจิเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ตายเลย หมัดวานอนก็ไม่ตาย ไม่สนใจเดฟด้วย อันเนี้ยก็เลยว่าไม่ตายเพราะว่าพ่อถ้าโดนโจมตี อะไรนะ สมมติเลือด สามหมื่น เนาะโดนตี หมื่นห้าพัน มันจะหักไปครึ่งหนึ่งเลยเว้ยเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน มันเลยไม่ตาย ครับอันนี้คุณบุ๊กถามมาเนาะมันเลยมันเลยไม่ตายเนี่ยคือเหตุผลครับอย่างมากก็ครึ่งหลอด ส่วนตัวละครเลจูที่ถามมาก็เหมือนกันมีค่าเท่ากัน นามินามิอ่านี้ลองละก็คือว่านามิที่ลองเนี่ยให้ใช้ skill หนึ่งเพื่อเพิ่ม stack ครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับห้ารอบอะ skill สองใส่พ่อเอางี้ skill สองใส่นิกะตีเข้า อ่าใส่พ่อ ลด พันสองร้อย เหมือนแชงเลย เหมือนแชงเป๊ะเลย <laughs> คือคือโอ้โหแบบอะไรวะเนี่ย นามิคือเล่นไม่ได้นะครับฆ่าพ่อไม่ได้นะอ่ะบัตรราชาอันนี้ลองเผื่อๆมาให้นะครับก็คือว่าใช้ skill วัน One Punch Man เนี่ย พ่อเลือด หกพัน นะครับบัตรราชาลด ห้าพันสามร้อย เข้าเลือดเหลือ เจ็ดร้อย เข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้า เข้าแต่ประเด็นคือจะมีใครเล่นไหมอันนี้คือคำถามนะจะมีใครเล่นไหมแต่ฆ่าพ่อได้นะ แค่วันพันเลยนะหลังจากนั้นคือตัวใครตัวมัน <laughs> มันมีแค่ skill เดียวไงที่เหลือมึงต้องมาลุ้นกันเองนะครับมีคนถามไปลอสไม่ได้ครับเพราะพ่อย่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแคคเกอร์ฆ่าไม่ได้ไม่ต้องพูด ตัดทิ้งนะครับอันนี้คือผมพยายามแบบไล่ทุกตัวอ่ะแฟงแฟงกี้ลดตีพ่ออยู่ สองพัน ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง skill รวมกันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองแล้วนะลองแล้วนะลองแล้วนะครับ เอ่อมีตัวละครไหนอีก อ่ะยาซอฟยาซอฟเออเห็นมี คนถามยาซอฟก็ไม่รู้ว่าถามทำไมนะแต่ถามมาก็ตอบได้ คือพ่อเนี่ยมันอยู่ในธงอยู่แล้วยาซอฟฆ่าพ่อได้ไหมได้เพราะพ่อเนี่ยโดนซัดปิวมันไม่เด้งเลือดฆ่าได้แต่ประเด็นคือคุณจะเอายาซอฟไปบู๊ธงคนอื่นเหรอ จบนี่คือคำตอบนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นบทสรุปสำหรับตัวพ่อนะครับสรุปอีกทีสรุปอีกที พ่อหลักๆแพ้สามตัวหนักสุดซันจิรองลงมาแคคเกอร์ตัวสุดท้ายคือแชงเขียว หมายความว่าเราน่าจะเจอแชงเขียวกลับมาเยอะมาก เอส ยามาโตะก็เลยเล่นได้ดีขึ้นโซโลเลยเล่นได้ดีขึ้นนิกะก็เล่นได้ดีขึ้นและถามผมเนี่ยตัวกลางสุดก็น่าจะเป็นนิกะนะครับอ่ะทีนี้มาคุยถึงจุดอ่อนของพ่อบ้าง ย้อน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  ย้อนกลับไปในส่วนของตัวไคโดโร่นะครับ คือมันจะเป็นอารมณ์เดียวกับไคโดโร่ตอนมาใหม่ถึกมากถึกจนไม่มีใครฆ่าได้ มันจะเป็นอารมณ์เดียวกันแต่พ่อกันธงได้ดีกว่าเพราะว่า skill หนึ่งกับสองพ่อมันติดสั่นทั้งคู่ทุกธงใช่ไหมแต่ มันอึดอัดเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าหากเราลงไปและเจอเกมที่ สายวิ่ง แนวคิวคือวิ่งมึงไม่ดึงธงเอาว่าง่ายเหอะไม่มีคนดึงธงอึดอัดมากเพราะพ่อมันกันธงดีโคตรๆแต่มันไม่เหมือนนิกะเช่นสมมติว่าเกมเนี้ยผมเล่นเป็นนิกะ แล้วแบบธงตามอยู่ สองสาม หรือ หนึ่งสี่ ก็ได้ ไอคนที่เพื่อนในทีมกูแม่งไม่ดึงจริงๆอ่ะ มันไม่ดึงจนแบบกูดึงเองก็ได้วะเอองงไหมมันเป็นอารมณ์นั้นแล้วช่างแม่งกูดึงเองเลยมันเป็นอารมณ์นั้นนะครับนิกะสามารถทำหน้าที่นั้นได้คุณบู๊เลยเว้ยเผื่อคุณได้ธงแต่พ่อทำไม่ได้ ชัดนะแต่ถามว่าแนวกันธงพ่อกันได้ดีกว่า ชัดเจนนะอ่ะแล้วมีคนถามต่อว่าแม่ใหญ่ตกงานไหม ผมตอบอย่างนี้ก่อน พ่อฆ่าแม่ใหญ่คงไม่ได้หรอกและแม่ใหญ่ก็คงไม่บ้าไปดึงธงพ่อด้วยเพราะดึงไม่ได้ นะครับเป็นตรงนี้ก่อนนะดังนั้นแม่ใหญ่อยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเพราะสายหมัดสายวิ่งทุกอย่างมันอยู่เหมือนเดิม มันเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะพ่อเนี่ยมันไม่ใช่โล่เหมือนแม่ใหญ่ตรงที่ว่ามันสามารถไปบูได้ พ่อไม่ได้นะครับพ่อคือกันธงเท่านั้นน่ะเนี่ยคือจุดอ่อนของพ่อ อยู่ที่ทีม ว่ามันจะดึงธงให้เราไหมถ้าดึงคือจบ ชัดเจนป่ะแต่ถ้าไม่ดึง คุณก็จบดังนั้นทางแก้ที่ดีที่สุดที่ผมคิดมาได้นะครับก็คือว่าคุณควรเอาสายวิ่ง คู่พ่ออันเนี้ยคือแค่ยกตัวอย่างภาพนะเล่นแบบนี้เลยเพราะสมมติถ้าเกมที่คุณลงไปสมมตินะเจอพ่อหนึ่งคนสมมติว่าเอาแค่คนเดียวพอ เราอะรู้แน่ๆว่าคนเนี้ย พ่อทุกคนมาเล่นกันธงไง ถูกปะดังนั้นที่เราทำได้คือเล่นคิดรอมาดึงธงให้ ที่เหลือให้พ่อมันกันไป แต่ถ้าบางเกม ไม่มีพ่อเลยอะ เราเล่นได้ โอเคปะเพราะมันเพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วไง <laughs> ที่เล่นเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกไงเข้าใจป่ะดังนั้นดีที่สุดคือเอาให้รองรับทุกสถานการณ์คือควรติดพ่อ กับคิดรอไปคือเราควรเล่นสายวิ่งอ่ะเพราะว่าถ้าเราไปเจอ สายหมัดแนวฆ่าแต่คือสายหมัดมันดึงธงไม่ได้อยู่แล้ว ที่มันหนักสุดคือสายวิ่งมึงไม่ดึงธงนี่แหละอันนี้หนักที่สุด เราเลยไม่รู้ดีที่สุดคือเอาวิ่งไปสักตัวหนึ่งคิดรอก็ได้คิงก็ได้แฟรงกี้ก็ได้ขอสักตัว เผื่อมันไม่ดึง นะครับเพราะพ่อมันไม่ไม่เหมือนนิกะไงเมื่อกี้เลยอธิบายเรื่องนิกะไปด้วยไงเพราะนิกะมันสามารถหลากหลายได้ใช่ไหมอ่ะก็สรุปไปตรงนี้อันนั้นคือข้อเสีย นะครับแล้วทีนี้ผมจะสรุปใหม่ว่าอ้าวแล้ว meta นี้ควรเล่นตัวไหนบ้างคำตอบเหมือนเดิมนิกะเล่นได้ เอส ยามาโตะเล่นได้ นะครับแชงเล่นได้ ตัวที่อ่อนลงคือสายวิ่ง meta นี้สายวิ่งแบบแย่มากเพราะว่า ดึงธงพ่อแทบไม่ได้อะผมพูดอย่างนี้เลยอย่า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 ว่าแทบนะฆ่าไม่ได้ก็ดึงธงไม่ได้ ชัดเจนปะมันฆ่าไม่ได้ไงหน้าด้านดึงก็ไม่ได้พอแม่งตีติดสั่นก็ล้ม มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ สายวิ่ง meta นี้นะลำบากทีนี้ค่อยไปลุ้นตัวที่สามว่ามันจะเป็นวิ่งหรือเปล่าถ้าไม่ใช่วิ่งนะ พ่อล่าเริงใครมีพ่อนี่ผมบอกเลยแม่งแบบตึงตึงจัดจัดอ่ะถ้าใครมีพ่อนะตึงจัดจัดถ้าตัวที่สามไม่ใช่วิ่งเพราะมันจะไม่มีตัวดึงละ ชัดเจนนะครับยกเว้นมาเป็นหมัดวิ่งอันนั้นอีกเรื่อง แต่ถ้าไม่ถ้าเป็นหมัดหรือโล่มาใหม่แล้วไม่ใช่วิ่งเลยนะพ่อล่าเริงมาก ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะดังนั้นถามว่าพ่อควรมีติด ไอ ดี ไหมก็ผมอยากสรุปอย่างนี้สุ่มวันที่ยี่สิบห้านะครับเพราะว่ายี่สิบห้าตัวเกมจะ แจกให้ฟรีเผื่อได้ และ สิบถึงสิบห้า นี้จะมีอีกตัวนึงมาซึ่งเราจะไปสุ่มกันในตัวนั้นเราจะไม่สุ่มตู้พ่อเราจะไปสุ่มตู้นั้น หลังจากสุ่มเสร็จ สี่พัน เพชรหรือ สามพันสองร้อย หรือ สามพันห้าร้อย ก็ตามอย่างมากก็พ่อบัตรหนึ่งใบแดง เท่านั้นคุณจะการันตีเลย หมายความว่าเสียเต็มที่บัตรหนึ่งใบแดงกับ สามพันสองร้อย เพชรเฉลี่ยประมาณนี้คุณจะได้พ่อด้วยและได้อีกตัวหนึ่งสองเด้ง ที่เรารอคอยมาแล้วนะครับอ่ะมองว่าคลิปนี้น่าจะสรุปครบๆสำหรับตัวพ่อเนาะสำหรับใครที่มีคำถามหรือแบบเฮ้ยมันจริงหรือว่ามันแนะนำให้ดูไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description อีกทีนะครับดูนาทีที่สามสิบนาทีขึ้นไปเป็นการทดสอบกับตัวละครทุกอย่างเท่าที่จะลองให้ได้แล้วถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นะครับอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับส่วนที่เหลือใครอยากเห็นในการเล่นไปดูในไลฟ์เอา เนาะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ นะครับย้ำใครสงสัยไปดูในไลฟ์เด้อคลิปยืนยันให้ทั้งหมดแล้ว